สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอนะคะเรื่องโควิด -19 ส่งผลต่อการดำรงชีวิตอย่างไรนะคะ เกี่ยวกับโควิดสายพันธุ์ใหม่ค่ะ หรือก็คือสายพันธุ์โอไมครอนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ผู้จัดทำค่ะ ก็คือนางสาวกานต์วิภา ศิริชฎารักษ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 วงเล็บ 1 เลขที่ 9 รหัส 61172 ค่ะ หัวข้อที่จะพูดในเรื่องนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 หัวข้อด้วยกันค่ะ 1 ค่ะ ลักษณะและการกลายพันธุ์ของเชื้อค่ะ 2 นะคะ ลักษณะอาการเมื่อได้รับเชื้อค่ะ และ 3 นะคะ คือแนวทางการป้องกันเชื้อนั่นเองค่ะ ค่ะ เราจะมาพูดกันในหัวข้อที่ 1 ในเรื่องของลักษณะของเชื้อและการกลายพันธุ์ของเชื้อกันนะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาพูดกันในเรื่องของลักษณะเชื้อกันก่อนค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเชื้อโควิด -19 เนี่ยแบ่งย่อยออกมาเป็นหลายสายพันธุ์มากๆเลยค่ะ ซึ่งสายพันธุ์ที่เราพูดกันถึงวันนี้นะคะ ก็คือสายพันธุ์โอไมครอนค่ะ ซึ่งบอกว่าลักษณะของเชื้อเนี่ยจะค่อนข้างเหมือนกันค่ะ เพราะว่าแตกออกมาจากเชื้อโควิด -19 โดยภาพรวมนะคะ เชื้อโควิด -19 เนี่ยของทุกสายพันธุ์ค่ะ เป็น Single Stranded RNA virus ค่ะ หรือก็คือไวรัส RNA สายเดี่ยวค่ะ โดยสามารถติดเชื้อนะคะได้ทั้งคนและสัตว์ค่ะ ต่อมานะคะ การกลายพันธุ์ค่ะ มีการกลายพันธุ์ของยีนนะคะมากถึง 50 กว่าตำแหน่ง โดย 32 ตำแหน่งนะคะ เกิดขึ้นบนโปรตีนหนามแหลมนะคะ ซึ่งเป็นโปรตีนที่ใช้ในการเข้าสู่เซลล์ของร่างกายมนุษย์ค่ะ ซึ่งพบมากกว่าทุกสายพันธุ์ค่ะ และมากกว่าสายพันธุ์เดลต้าถึง 2 เท่า และพบว่าการกลายพันธุ์นะคะที่ส่วนตัวรับเนี่ย ซึ่งไวรัสเนี่ยจะใช้จับยึดกับเซลล์ของร่างกายของเรานะคะ ถึง 10 ตำแหน่งนั่นเองค่ะ และเข้าสู่เซลล์ร่างกายของเราได้ง่ายขึ้น จึงทำให้มีการคาดการณ์กันนะคะว่าเชื้อโควิด -19 โอไมครอนนี้นะคะ จะแพร่ระบาดและมีการติดเชื้อมากกว่าสายพันธุ์อื่นๆค่ะ ในหัวข้อที่ 2 นะคะ จะเกี่ยวกับลักษณะอาการเมื่อได้รับเชื้อโอไมครอนค่ะ ค่ะ เราจะมาพูดถึงอาการโควิดนะคะ ในสายพันธุ์ของโอไมครอนนะคะ ว่าจะมีอาการอย่างไรบ้างในส่วนของภาพรวมกันก่อนนะคะ 1 ค่ะ จะมีอาการไม่สบายแค่ 1-2 วันเท่านั้นค่ะ 2 การรับกลิ่นและรสชาตินะคะ จะเป็นปกตินะคะ จะไม่เหมือนสายพันธุ์อื่นก่อนหน้านี้ที่เราจะมีอาการที่ว่ารับรสชาตินะคะ ไม่รู้รสชาติจะไม่มีนะคะ 3 ค่ะ รู้สึกล้าและปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ 4 มีอาการไอเล็กน้อย แล้วก็มีอาการระคายเคืองคอค่ะ 5 ค่ะ อาการทั้งหมดนะคะจะไม่หนักนะคะ เท่าสายพันธุ์อื่นๆค่ะ 6 นะคะ ผู้เป็นโรคเบาหวาน โรคหัวใจเนี่ยจะมีผลกระทบที่ค่อนข้างหนักค่ะ และ 7 นะคะ อาการค่ะจะไม่รุนแรง สามารถรักษาตัวได้ที่บ้านค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาเริ่มเจาะลึกกันค่ะว่าแต่ละอาการเนี่ยจะสามารถ พบเห็นหรือว่าเป็นได้กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ 1 นะคะ ไอแห้งค่ะ 54% เจ็บคอนะคะ 37% มีไข้ 29% ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ 15% มีน้ำมูก 12% ปวดหัว 10% มีอาการหายใจลำบากนะคะ 5% และได้กลิ่นลดลงเพียง 2% เท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะจะเป็น 5 อาการใหม่ค่ะที่สามารถพบได้จากการติดเชื้อโอไมครอนค่ะ 1 เลยคือการอ่อนเพลีย 2 คือการไอแห้ง 3 การเจ็บคอ 4 การปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ และ 5 เหงื่อออกตอนกลางคืนค่ะ ซึ่ง 5 อาการนี้นะคะพบได้จาก ผู้ป่วยนะคะ ซึ่งจะมีแพทย์จากทางแอฟริกาเนี่ยเขาได้ทำการสังเกตผู้ป่วยค่ะ ก็จะพบว่ามี 5 อาการนี้เพิ่มขึ้นมาใหม่ค่ะ อย่างอันที่ 5 เนี่ยเหงื่อออกตอนกลางคืนนะคะ เราจะไม่ค่อยพบกับสายพันธุ์อื่นค่ะ สายพันธุ์นี้ก็จะมีอันนี้แหละที่เข้ามาว่าแตกต่างจากสายพันธุ์อื่นค่ะ หัวข้อที่ 3 นะคะ แนวทางการป้องกันเชื้อค่ะ ค่ะ เราจะมาพูดกันถึงวิธีการป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 นะคะ ที่สามารถนำไปใช้ได้กับทุกๆสายพันธุ์ค่ะ รวมถึงโอไมครอนด้วยนะคะ 1 ค่ะ คือการสวมหน้ากากอนามัย การสวมหน้ากากอนามัยเนี่ยจะช่วยในการป้องกันเชื้อโควิดนะคะ โดยเราต้องทำการสวมก่อนออกจากบ้านเป็นประจำและทุกๆวันค่ะ เพราะถ้าหากเราไม่สวมเนี่ยเราก็จะกลายเป็น สิ่งที่ทุกคนมองมานะคะ เพราะว่าเราไม่ใส่อยู่คนเดียว เพราะปัจจุบันนะคะ ทุกคนต้องใส่ แล้วก็ถ้าหากไม่ใส่เนี่ย เราก็จะไม่สามารถเข้าไปสถานที่อื่นๆได้ค่ะ 2 นะคะ ออกจากบ้านเมื่อจำเป็น ในการออกจากบ้านเมื่อจำเป็นเนี่ยสำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเรานะคะออกจากบ้านแบบทุกเวลาอยากไปไหนก็ไปตามใจตัวเองค่ะ ในยุคนี้มันไม่เหมาะ เพราะว่าโควิดนะคะมันแพร่กระจายในกลุ่มคน ถ้าเราออกไปเนี่ยเราก็จะเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด -19 ค่ะ 3 นะคะ เว้นระยะห่าง 1-2 เมตร 4 ค่ะ ล้างมือบ่อยๆ ขออนุญาตเสริมนะคะ ในการล้างมือเนี่ยก็ควรถูสบู่ด้วย เพราะว่ามีการวิจัยค้นพบมาค่ะว่า ถ้าหากเราล้างมือและล้างด้วยสบู่ด้วยนะคะ เชื้อโควิด -19 ค่ะ จะหลุดออกไปจากร่างกายเราเลยตามกระแสน้ำนะคะ ซึ่งมีค่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมากกว่าการใช้เจลแอลกอฮอล์ แต่ทางที่ดีนะคะ เพื่อความสบายใจก็คือล้างมือด้วยสบู่นะคะ แล้วก็ใช้เจลแอลกอฮอล์นั่นเองค่ะ 5 นะคะ คือการตรวจ ATK เป็นระยะค่ะ การตรวจ ATK เนี่ยถือว่าสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราทราบค่ะว่าเราเนี่ยมีการติดเชื้อโควิด -19 ไหม ซึ่งเหมือนจะเป็นค่าพื้นฐานในการบ่งบอกว่าเรามีเชื้อหรือเปล่านะคะ 6 ค่ะ หลีกเลี่ยงใช้ของร่วมกับผู้อื่น 7 หลีกเลี่ยงการสัมผัสหน้ากากอนามัย เพราะอะไรรู้ไหมคะ ถ้าหากเราสัมผัสหน้ากากอนามัยใช่ไหมคะ เชื้อที่อยู่ตามหน้ากากอนามัยภายนอกค่ะ ก็จะติดตามร่างกายของเรานั่นเองค่ะ 8 นะคะ ทานอาหารปรุงสุกค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อที่สำคัญ เรียกว่าได้ว่าทุกอย่างต้องทำให้สุกใหม่ๆนะคะ เพราะว่า ในการที่เรากินอาหารสุกเนี่ยก็ดีต่อร่างกายเราเองด้วย แล้วก็ช่วยในการลดการติดเชื้อโควิด -19 ด้วยค่ะ 9 นะคะ หลีกเลี่ยงกลุ่มเสี่ยงค่ะ หรือก็คือควรหลีกเลี่ยงการออกจากบ้านนะคะ อันนี้ก็คือคล้ายๆกับว่าการออกจากบ้านยามจำเป็นนั่นเองค่ะ และ 10 นะคะ ทำความสะอาดฆ่าเชื้อพื้นผิวที่เราสัมผัสตามโต๊ะต่างๆ ก่อนที่จะไปนั่งตามสาธารณะใช่ไหมคะ เราก็ควรมีการเช็ดทำความสะอาดหน่อย เพราะเราไม่รู้ว่าเชื้อเนี่ยอาจจะอยู่ตามสถานที่หรือโต๊ะที่เราไปนั่งก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะก็คือเป็น วิธีการป้องกันอีกแบบหนึ่งที่ถามว่าเป็นวิธีการหลักมากๆนะคะ ที่จะช่วยเราก็คือการฉีดวัคซีนนั่นเองค่ะทุกคน การฉีดวัคซีนเนี่ยจะต้องบอกก่อนว่ามันช่วยอะไรได้บ้าง เราจะมาดูกันค่ะ 1. ป้องกันการติดโควิด -19 เพราะอะไรคะ วัคซีนโควิด -19 ก็ต้องป้องกันเชื้อโควิด -19 นั่นเองค่ะ 2 นะคะ จะเป็นการสร้างแล้วก็กระตุ้นภูมิคุ้มกันนะคะ กับเชื้อนี้เพราะว่า วัคซีนเนี่ยก็คือจะมีการใส่เชื้อก็คือเป็นการใส่เชื้อโควิด -19 นะคะ ซึ่งให้เราเนี่ยมีภูมิต้านทานเชื้อนี้ ซึ่งก็ถือว่าดีมากค่ะ 3 นะคะ ลดความรุนแรงของเชื้อ 4 ก็คือยับยั้งการแพร่ระบาดค่ะ และ 5 ก็คือทุกคนจะปลอดภัยจากโควิด -19 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยไปฉีดวัคซีนกันด้วยนะ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของบรรณานุกรมค่ะ หลักๆนะคะก็จะมาจากเว็บไซต์โรงพยาบาลวิชัยเวชอินเตอร์เนชั่นแนลของแขกค่ะ แล้วก็มาจากเพจผู้จัดการออนไลน์ เพจ Get Good Life หรือว่าเพจชีวิตดีๆค่ะ แล้วก็มาจากเพจสสปท หรือก็คือสถาบันส่งเสริมความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานองค์การมหาชนค่ะ ต้องขอจบการนำเสนอเกี่ยวกับโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็ความสักนิด